วันนี้เราจะมารีวิวรถไฟฟ้าทรงเหลี่ยมๆสไตล์ boxy สำหรับสายลุยสายหล่อถูกใจคันนี้แน่นอน
JAECOO 6 EV
โคตรเฟี้ยว
สวัสดีครับ ผมโอ๊ตกับโก้จากเพจ Space Bar ครับ วันนี้เราอยู่กับ JAECOO 6 EV
JAECOO 6 EV เนี่ยเขาแบ่งเป็น 2 รุ่นด้วยกันนะครับ รุ่นที่อยู่ตรงหน้าเราจะเป็นรุ่นขับ 4 ส่วนราคาของทั้ง 2 รุ่นเนี่ยจะต่างกันอยู่ที่ 150,000 บาท
ใช่
มาเอาราคารุ่นขับ 2 ล้อก่อนละกัน ตัวที่ขับเคลื่อน 2 ล้อเนี่ยราคาจะอยู่ที่ 199,000 บาทครับ
ส่วนตัวขับ 4 นะครับ ราคาอยู่ที่ 1,249,000 บาท ต่างกันอยู่ที่ 150,000
น่าคิดนะราคานี้ มาดูส่วนของหน้ารถหน่อยนะครับ หน้ารถนี่ถือว่าเป็นเอกลักษณ์ที่ผมว่าถูกใจใครหลายคนนะ อย่างผมเห็นครั้งแรกก็ชอบด้านหน้าเขาเนี่ยแหละ ตัวไฟหน้าของเขาก็จะอยู่ในจุดที่ปกติอยู่แล้วนะ ก็ซ้ายและขวา ส่วนด้านข้างเนี่ยจะเป็น daytime running light ครับ ซึ่งเขาจะมีเอกลักษณ์ของเขาอยู่นะ ก็คือเวลาเราเปิดปิดรถเนี่ย มันจะมีไฟวิ่งวิ่งวิบวิบวับวับทั้งด้านหน้าและด้านหลังนะ ไฟท้ายก็เป็นลักษณะคล้ายๆกันเลย และด้านล่างเนี่ยถ้าสังเกตกันชนเนี่ยมันจะเป็นเหมือนพลาสติกด้านๆ อันนี้เขาตั้งใจนะ เพราะว่าสำหรับสายลุยสายที่เอาไปเข้าป่าเนี่ยเวลาโดนกิ่งไม้หรือโดนหินข่วนเนี่ยไอ้ตรงเนี้ยมันจะไม่เป็นรอยครับทำให้เราลุยได้อย่างเต็มที่นะ แล้วก็ตรงกลางเขาจะมีสัญลักษณ์ตัว I อยู่นะครับ อันนั้นเพราะว่าตอนที่เวอร์ชั่นจีนเนี่ยเขาจะเรียกว่า iCar แต่พอมาอยู่ที่ไทยปั๊บเขาเรียกว่า JAECOO บอกเลยว่าด้านหน้าเขานี่หล่อเฟี้ยวถูกใจใครหลายคนน่ะ
มาต่อที่ด้านข้างนะครับ ด้านข้างเนี่ย ตัวยางเนี่ยเขาจะมากับยางจิติขนาด 19 นิ้ว ช่วงล่างหน้าเป็นแม็กเฟอร์สันส่วนด้านหลังเป็น multi-link แล้วถ้าเกิดดูด้านข้างดีๆเนี่ยด้านข้างนะครับล้อหน้ากับล้อหลังเนี่ยเขาจะค่อนไปทางด้านหน้ากับด้านหลังค่อนข้างเยอะ เพราะว่าทำให้เวลาเราไปลุยอะไรเนี่ยเราเจอหินอะไรเนี่ยหน้ารถจะไม่ติด และท้ายรถก็จะไม่ติดทำให้เราขึ้นทางชันอ่ะได้ค่อนข้างสูง ส่วนด้านข้างตรงนี้มือจับประตูเขาจะแบบเรียบไปกับตัวรถ ส่วนชายข้างเนี่ยเขาจะคลุมอ่ะไปถึงด้านล่างนี่เลยทำให้เวลาเราไปลุยโคลนไปอะไรมาเนี่ยเราขึ้นรถเนี่ยเห็นไหมข้างในเนี่ยมันยังสะอาดทำให้ขากางเกงเวลาขึ้นรถไม่เลอะ ส่วนด้านบนก็จะมี rack หลังคามาให้ เราไปติด rack เพิ่มเราไปติดกันสาดผ้าใบเนี่ยเวลาไปออกแคมป์อ่ะสบายๆคันนี้เสียอย่างเดียวเลยที่เขาน่าจะให้มานะก็คือเขาน่าจะให้บันไดข้างมาเพราะว่ารถแบบนี้เวลามีบันไดข้างอ่ะเราเหยียบแล้วเราแบบเอ้ยดูของหยิบของข้างบนอ่ะหยิบได้แต่เนี่ยเขาไม่ได้ให้มา ส่วนด้านหลังตรงนี้ เป็นที่ชาร์จไฟ บอกเลยด้านหลังเนี่ยหล่อไม่แพ้ด้านหน้าเลยนะด้านหน้าหล่อยังไงด้านหลังก็หล่ออย่างนั้นเลย ไฟท้ายเขาเนี่ยเขาจะล้อไปกับด้านหน้านะดีไซน์เนี่ยจะเหมือนกับด้านหน้าเลยก็คือก็จะเป็นแบบทรงเลขาคณิตแบบนี้เวลาเปิดปิดรถก็จะมีเอฟเฟกต์ขึ้นลงส่วนกล่องด้านหลังตรงนี้จะเป็นกล่องที่เก็บของเราสามารถเอาของที่มีกลิ่นมาเก็บไปตรงนี้ได้แล้วก็ไม่ต้องกังวลว่าของข้างหลังนี้จะหายนะเพราะว่าเวลาเราล็อกรถอะตรงนี้มันจะล็อกไปด้วย ใบปัดน้ำฝนหลังมีมาให้ ส่วนฝาท้ายเขาครับจะเปิดแบบตู้กับข้าว นี่มีโช้คมาให้ เปิดได้กว้างเลยนะ แล้วก็ที่เก็บของด้านหลังเนี่ย ด้วยความที่เขาเป็นทรงกล่องอะทำให้เก็บของทรงสูงได้ เวลาไปแคมป์ไปอะไรนะ ขนของไปเนี่ยสบายๆเลย ส่วนเบาะหลังเนี่ยพับได้แบบ 60-40 แล้วก็เวลาพับน่ะสามารถพับเรียบกับตัวรถได้เลย ตอนนี้เราก็มาอยู่ในรถ JAECOO 6 EV แล้วนะครับ ตัวที่เราขับอยู่ตอนนี้เป็นตัว 4 Wheel มากับแรงม้าทั้งหมด 279 แรงม้า 385 นิวตันเมตร 0 ถึง 100 เขาเคลมว่าวิ่งได้ 6.5 วินาที
จริงเปล่า
ไอ้เดี๋ยวต้องลอง แล้วก็คันนี้ top speed สูงสุดอ่ะเขาวิ่งได้ที่ 150 กิโลเมตรต่อชั่วโมง JAECOO คันนี้มากับแบตเตอรี่ LFP 69.77 กิโลวัตต์ แล้วก็คันนี้วิ่งได้สูงสุดอยู่ที่ 364 กิโลเมตร ตามมาตรฐาน WLTP นะเขาน่าจะให้ระยะวิ่งที่แบบเยอะกว่านี้สักหน่อยนึงอ่ะ
อ่า
เพราะระยะวิ่งคันนี้มันน้อยไปนิดนึง พอได้เข้ามานั่งคันนี้สิ่งแรกที่รู้สึกเลยก็คือวัสดุภายในอ่ะค่อนข้างดี มีการบุนิ่มเนี่ยมาเกือบทุกจุดเลย แล้วก็มี ambient light ตามจุดต่างๆ แล้วก็ wireless charge เนี่ยเขาให้มา หนึ่งที่ แล้วก็มีที่ระบายความร้อนของโทรศัพท์ให้ด้วย แล้วก็ประตูจะแบบกลอนไฟฟ้ากดแล้วก็ผลักออกไปได้เลยลำโพงเป็น Infinity แล้วก็หลังคาคันนี้จะเป็นหลังคาแบบ Panoramic Glass Roof ที่แบบเปิดได้ แล้วก็ที่สำคัญคือเขาให้ม่านมาด้วย เพราะฉะนั้นไม่ต้องกังวลเรื่องความร้อน ถ้าวันไหนแดดจะจัดแล้วก็ปิดม่านได้ วันไหนเราอยากจะออกแคมป์ไปนอนดูดาว แล้วก็เปิดม่านแล้วก็ดูดาวชมวิวทิวทัศน์ได้ตามสบายเลย และอีกอย่างหนึ่งที่รู้สึกก็คือด้วยความที่เป็นรถทรงกล่องอะครับ พอขึ้นมาเรารู้สึกว่าทัศนวิสัยรถคันนี้ ค่อนข้างดีเลย
หน้ากระจกอะไรมันกว้าง แล้วทีเนี้ยพอเราขับ ผมชอบตัวเบาะที่มันปรับยกสูงได้ ปรับลงเตี้ยได้ ด้วยสรีระช่วงขาผมอาจจะเป็นคนขาสั้นด้วยมั้งพอปรับเบาะสูงแล้วมันมองเห็นวิสัยทัศน์อะไรได้ดีมากเลยครับ
อ๋อนี่อยากให้มีตรงนี้อยากให้มีที่จับ
อ๋อ
เพราะว่าเวลาขึ้นลงอ่ะรถพวกนี้มันสูงใช่ไหมเราอยากให้มีที่จับตรงนี้เวลาขึ้นลงอ่ะมันจะได้ขึ้นลงง่ายๆข้างหลังก็เหมือนกันนะก็อยากให้มีที่จับ
อ่า
จอกลางอันนี้ใหญ่ใหญ่แล้วก็ชัดด้วยจอเนี้ยขนาดอยู่ที่ 15.6 นิ้วตัว 4 Wheel เนี่ยเขามีโหมดการขับขี่ที่แบบให้มาเยอะมากอ่ะ
อืม
ให้มาถึง9โหมดเลย
เยอะเกิน
คือเลือกใช้แบบว่าเลือกใช้ไม่ถูกเลยว่าเอ๊ะจะขับโหมดไหนดีวะ คือโหมดอ่ะมันเยอะมากเนี่ยเดี๋ยวลองให้ดู
โอ้มีรูปให้ดูด้วย
โหมด Eco ประหยัดพลังงานโหมดปกติโหมดสปอร์ต โหมดกำหนดเองเป็น all road ทุกสภาพถนนถนนลื่นถนนหลวมถนนหลวมคืออะไร ไม่แน่ใจ
เนี่ยก็ดูภาพเอาพี่
ถนนที่เต็มไปด้วยโคลนพื้นผิวไม่เรียบ แต่พอเราขึ้นมาเราไม่รู้จะใช้โหมดอะไรเราก็เลยตัดสินใจง่ายๆเลยให้รถเลือกให้เองก็เลยไปโหมดที่โหมด
โอ้
all road ทุกสภาพถนน โหมดนี้คือรถเขาจะเลือกให้เองว่าเขาจะวิ่งแบบไหน แล้วก็ลืมบอกไว้ว่าวันนี้เรามา test รถเนี่ยเราจะมา test กันแบบ on-road นะเพราะว่าเราคงไม่ได้ test แบบ off-road เราไม่ได้ไปลงสนามที่ไหนเราจะมา test แค่ วิ่งทำความเร็วดูว่ารถเป็นยังไงช่วงล่างเป็นยังไง
ถ้าเอาความรู้สึกจากคนขับนะ อันนี้เป็นครั้งแรกที่ผมได้ลองขับเลยนะพี่ยศ ผมว่าช่วงล่างเขาดีมากๆ ไม่ได้มีการโยนเท่าไหร่นะ ความรู้สึกผมตอนที่มันกระเด้งกระเด้งเรายัง stable นิ่งๆอยู่เลย
พี่ว่าช่วงล่างเขาแน่น firm ออกไปทาง firm firm ไม่ย้วยไม่โยน
อืม
แล้วก็อัตราเร่งเดี๋ยวพี่โก้ลองออกขวาแล้วลอง test อัตราเร่งดูก็ได้ครับ
ออกกันนะโล่งแล้ว โอ้โห เหยียบปุ๊บมา คือตามเท้าเลยพี่ อันนี้โหมดอะไรนะ
All road
คือเขาจะปรับให้เองใช่ไหม
ใช่
ตอนนี้ถนนลื่นเราไม่จำเป็นต้องปรับขี่ถนนลื่นนะ
ไม่ต้อง
all road เนี่ยแหละ ให้มันคิดให้เลย
แล้วก็ที่พี่ได้ลองขับรอบที่แล้วอ่ะพี่ชอบพวงมาลัยเขาพวงมาลัยเขาไม่ใหญ่มากพี่ว่าพวงมาลัยเขากำลังดี
อืม
กระชับดีแล้วก็น้ำหนักพี่ว่าตอนนี้ขับในโหมดพวงมาลัยแบบสปอร์ตนะน้ำหนักกำลังดีแต่ว่าถ้าน้ำหนักอ่ะหนักกว่านี้อีกสักนิดนึงอ่ะพี่ว่าจะดีกว่านี้
อืมอืม
แต่ถ้าเกิดน้ำหนักขนาดนี้วิ่งในเมืองอ่ะสบายผู้หญิงขับอ่ะสบายคล่องตัวอยู่นะ แอร์เป็น dual zone เนี่ยแอร์เป็น dual zone คือแยกซ้ายขวาได้เลยว่าฝั่งนี้อยากได้หนาวแค่ไหนฝั่งนี้อยากได้อุ่นยังไงก็ปรับได้เลยแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนี่อันนี้นี่ เบาะเนี่ยเขานวดได้ ปรับนวดได้2ที่นั่งหน้า
นวดให้ผมหน่อยได้ไหม
ลองดูนี่นวด
โอ้ย ดันขึ้นมาทันที
แล้วอีกอย่างหนึ่งที่คันนี้เจ๋งนะ ก็คือระบบระบายอากาศนี่เขาเป่าลมเลยผมบอกเลยเป่าลมเย็น
ตูดผมมันอับๆนะพี่ ช่วยเปิดลมระบายตูดหน่อย
เวลาเราแบบ ไปออกแคมป์ใช่ไหมหรือว่าเวลาเราไปทำธุระมาแล้วแบบเหงื่อออกอ่ะแล้วเราขึ้นมานั่งบนเบาะอ่ะแล้วพอเบาะมันเย็นอ่ะ
เออ
เฮ้ยมันช่วยได้จริงๆนะ
อุ๊ยเย็น
เนี่ยรู้สึกไหมว่า
เย็นเย็นเย็น
มันเย็นแล้วมันเป่าเบาะอ่ะ
คือขนาดผมใส่กางเกงยีนมันยังทะลุกางเกงยีนมาน่ะ
อันเนี้ยดีแถมไม่กักเลยนะให้มาทั้ง4ที่นั่งเลยสิ่งที่พี่ไม่ชอบในคันนี้คือกระจกมองหลัง
เล็ก
เล็กเขาตัดแสงนะ กระจกตัดแสงแต่ว่ากระจกเขาอะเล็ก
อ่า
และอีกอย่างหนึ่งที่ไม่ชอบก็คือ เขามีเก๊หน้ารถมาให้แต่วิธีเปิดต้องมาเปิดในนี้
ก็ดีแล้วนี่มีเกะ โอ้โห
นี่
กว่าจะเปิดได้
อยู่ไหนหาก่อนนี่
แล้วตอนปิดต้องกดไหมเนี่ย
ไม่
อ๋อ ตอนปิดใช้มือ
คือเราจะรีบเปิดเนี่ย มันเราต้องมาแบบ เอ๊ะอยู่ตรงไหนอ๋ออยู่นี้เปิด
อืม
แต่คือก็ดีเลยที่เขาให้มาเพราะว่ารถจีนหลายรุ่นเนี่ยเขาก็ตัดตรงนี้ทิ้ง
ครับ
แต่แค่ว่าทำไมเขาไม่ให้สวิตช์มาวะ <laughs> เขาให้มาแค่ต้องมากดในเนี้ย แล้วก็รถคันนี้มีโหมดงีบหลับ คือถ้าเราเข้าไปในโหมดนี้ถ้าเราจอดอยู่แล้วเราแบบว่าอยากจะพักใช่ไหมโหมดงีบหลับเนี่ยถ้าเราเข้าสู่โหมดนี้เขาจะล็อกประตูให้ปรับเบาะเอนให้ปิดกระจก
อืม
ปิดหลังคา panoramic ปิดไฟหน้าคือปิดทุกอย่างให้หมด
คือแค่ปุ่มเดียวเราไม่ต้องกังวลเลยว่าจะลืมล็อกรถหรืออะไรหรือเปล่า
ใช่ปิดม่านบังแดดปิดไฟภายนอกคือปิดให้หมดแล้วก็
อ๋อ พร้อมทำกิจกรรมได้เลย
นอนหลับ
อ๋อ
พักผ่อน
แล้วผมก็นึกว่าแบบที่รักจ๋ากดปุ่มเดียวรู้เรื่อง
<laughs> แล้วนี่มีโหมดสัตว์เลี้ยงมาให้ ก็คือไม่ต้องกังวลว่าถ้าเรามีสัตว์เลี้ยงก็เปิดโหมดนี้ให้เขาอยู่ในรถก็แอร์ก็จะทำงาน ส่วนสุดท้ายเป็นโหมดลากจูงก็คือโหมดขึ้นยานแม่นั่นแหละ
อ๋อคือกรณีที่รถเรามีปัญหาไม่อยากจะกดปุ่มนี้เลยบอกตรง
ใช่คิดเลยไม่ออกบอกไม่ถูกกดปุ่มนี้มันก็จะกลับมาหน้าหลัก คันนี้มีไฟ ambient light มาให้ เราสามารถเลือกไฟ เลือกเฉดสีได้เลยมีให้เลือกอยู่ตามจุดต่างๆแล้วก็มีตามช่องแอร์ ตรงนี้เป็นไฟ ambient light กลางคืนคันนี้ก็ขับแล้วก็น่าจะสวยดีแล้วก็สิ่งที่ไม่แน่ใจก็คือเรื่องวัสดุพวกนี้คือ
อืม
การที่วัสดุมันเป็นวัสดุที่ทำสีมาแบบนี้ไม่แน่ใจว่ามันจะทนทานแค่ไหน นานๆไปอาจจะมีลอกบ้างนิดหน่อย
อืม
แล้วก็ตรงกลางตรงนี้เขาจะมีที่จับมาให้ แต่ว่าตรงนี้ รู้สึกว่าเวลาขับอ่ะ เข่ามันจะติด เป็นไหมข้างนู้นอ่ะ เนี่ยตรงนี้เนี่ย
อ๋อติดติด แต่ผมใช้พิงไปเลยน่ะ
คือดีไซน์โดยรวมเขาอ่ะจะเน้นเส้นสายที่มีความเหลี่ยม ไปทางแบบว่าออฟโรด กลิ่นไอมาเต็มๆอ่ะ
นี่ไงพี่โอ๊ตที่พี่โอ๊ตบอกอยากได้ที่จับตรงเนี้ยเขาให้มาจับตรงนี้แทนพี่
เวลาขึ้นรถมันต้องโหนขึ้นจะจับตรงนี้ยังไงอ่ะ
เอาไว้เวลาเรานั่งแบบออฟโรดไงพี่ มั่นคง
เดี๋ยวเราอยากจะลอง0 ถึง 100กันดูว่าอัตราเร่งตอนออกตัวเขาเป็นยังไงแต่ว่าเราไม่ได้มีจับเวลาอะไรนะ พร้อมนะ5 4 3 2เหยียบหมด
โอ้ย
สิ่งที่รู้สึกได้นะตอนออกตัวเมื่อกี้ถนนเนี่ย เปียกนะ ถนนเปียกแต่ว่าตอนออกตัวเมื่อกี้ไม่มีฟรีทิ้งเลย
อืมใช่
คือเขาดึงแบบเหมือนสี่ล้อดึงออกไปพร้อมๆกันแล้วแบบพุ่งออกไปเลยอ่ะ อัตราเร่งเนี่ย ถือว่าดี 6.5 นี่คือเหลือๆแล้วล่ะเอ้ยอีกสิ่งหนึ่งที่เพิ่งค้นพบอ่ะนี่คือที่รองเบาะหัวตรงเนี้ย
อ๋อ
มันนี่ได้มันบีบ
อ๋อพับได้เหรอ
มันบีบได้
โอ้เยี่ยม
มันบีบได้เนี่ยมันล็อกหัวเลยอ่ะ
โอ้แจ๋วเลยเวลานอนอะไรอย่างเงี้ยมันไม่ตก
เวลาขับแล้วสบายนะ
หัวน่ะ อืม
คือคันนี้ พี่บอกว่า มันเป็นรถที่แบบหล่อแล้วก็ใช้งานได้คือบางทีคนที่ซื้อรถประเภทนี้ไปบางทีเขาก็ไม่ได้เอาไปลุยนะแต่เขาชอบแบบรูปทรงหน้าตาเขาเชื่อไหมอันเนี้ยพี่ไปดูที่บูธมานะที่ออกตามห้างอ่ะ ผู้หญิงดูเยอะนะ
อืม
ผู้หญิงมาดูรถคันนี้เยอะแล้วก็ชอบค่อนข้างเยอะด้วย คือพี่มองว่ามันเป็นรถแบบรถสายฮิปอ่ะ
อืม
จริงๆเราไม่ได้ลุยแต่เราขับในเมืองก็หล่อแล้ว
แต่อย่าลืมพี่โอ๊ตเพราะว่าบางทีเราไปเที่ยวอ่ะเราก็กะไปบนทางเรียบนี่แหละแต่ว่าแฟนเราอย่างเงี้ยอยากจะไปดูวิวตรงนั้นอาทีเนี้ยทำไงล่ะเราต้องผ่านคูนาไอ้รถคันนี้ผมว่ามันก็ยังพอพาเราไปถึงจุดที่เราอยากจะไปถึงได้อยู่นะ
เขาลุยได้จริงแหละหลายๆช่องที่เขาไป test มามันก็ลุยได้แหละแต่แค่ว่าความสูงของตัวรถอ่ะมันพอไหมเพราะเราไปออฟโรดหนักๆอ่ะ
อืม อืม
ท้องรถต้องสูงมากเลยนะเพราะว่าท้องรถอ่ะขับไปคือคลืดคลืดคลืดแบตเตอรี่อยู่ใต้รถเนี่ยขับไปอ่ะมันก็มีความเสี่ยงสูง
อืม
คันนี้จบเลยลุยได้เท่ได้จุดด้อยเขาเรื่องระยะทางอย่างเดียว
ขับ4กับขับ2แบตเท่ากันเหรอพี่
JAECOO คันนี้เขามีตัวขับ4ขับ2แบตเตอรี่เขาให้มาไม่เท่ากันคันนี้69คันนู้น67แต่ว่าคันนู้นน่ะ วิ่งได้ไกลกว่า
อืม
เพราะว่าคันนั้นน่ะขับเคลื่อน2ล้อ
ก็กินพลังงานน้อยกว่า
กินพลังงานน้อยกว่า แล้วก็มี option ที่มันอาจจะไม่ได้ให้มาเช่นคันนี้ ให้ลำโพง Infinity แต่ตัวขับ2ให้ลำโพง Pioneer
อ๋อ
แล้วก็ยางคันนู้น18คันนี้19 option เล็กๆน้อยๆที่มันอาจจะไม่มีเช่นเบาะหน้าก็อาจจะไม่มีนวด
ตอนนี้ผมย้ายมานั่งข้างหลังแล้วนะครับเดี๋ยวมาดูภาพรวมของผู้โดยสารด้านหลังกันบ้างว่าจะเป็นยังไงเอาความรู้สึกก่อนเลยนะว่าพอมานั่งข้างหลังเนี่ยผมแอบรู้สึกว่า พื้นที่ legroom อาจจะไม่ได้เยอะมากนะครับตอนนี้ก็อาจจะมีเกือบเกือบชนแต่ก็ไม่ได้รู้สึกว่าอึดอัดนะ ส่วนด้านข้างตรงนี้ก็มีที่พักแขนแล้วก็ที่วางแก้วมาให้2จุดนะครับส่วนเบาะหลังเนี่ยปรับเอนหลังไม่ได้นะตัวนี้ น่าเสียดาย พับเก็บของได้แต่คนต้อง นั่งตัวตรง
ตรงนี้ครับจะเป็นที่วางแก้วมาให้แต่ที่วางแก้วเขาอ่ะมันก็จะค่อนข้างเบียดเบียดกันนิดนึงอย่างที่เห็นเนี่ยวาง2แก้วอ่ะมันจะชนกันแล้วตรงกลางเนี่ยเขาอ่ะจะเป็นเก๊ะเดี๋ยวนะเปิดยังไงอ๋อเขาจะเป็นเก๊ะแต่เขาเป็นเก๊ะที่มีแอร์ข้างในอ่ะเป็น cool box อ่ะมันไม่ได้ถึงกับเป็นตู้เย็นนะเนี่ยลองเอามือเข้ามาดิ
เย็นนะเหมือนตู้เย็นน่ะ
แต่มันก็ไม่ได้เป็นตู้เย็นอ่ะแต่มันแค่เป็น
ฮะ
cool box แบบว่าเฮ้ยในช่องเนี้ย วางโค้กวางอะไรพอให้มันเย็นอ่ะพอได้อยู่
รักษาความเย็นได้อยู่ ส่วนด้านหลังมาดูตรงนี้บ้างดีกว่าพี่โอ๊ตพูดถึงตรงนี้แล้ว ด้านหลังเนี่ยก็จะมีแอร์สำหรับผู้โดยสารด้านซ้ายและขวาแยกกันนะครับก็ยังปรับมือส่วนด้านล่างจะมีรูชาร์จมี Type A Type C Type C เขาเขียนไว้เลยว่า60 วัตต์ก็ชาร์จไวอยู่นะ60 วัตต์เนี่ย จะลองฟังเพลงเรียบร้อยเชื่อมต่อแล้วเปิดเพลงสักหน่อยครับ หลังจากที่ลองฟังแล้วผมรู้สึกว่าพวกเสียงอะคูสติกมันดูมีมิติเสียงทุกย่านมันมาครบอ่ะ นี่เรารีวิวเครื่องเสียงอยู่หรือเปล่าเนี่ยเป็นรถที่ ถ้าพูดถึงเครื่องเสียงคันนี้ก็เอาเรื่องอยู่นะพี่
เครื่องเสียงอ่ะคันนี้ถ้าพี่ลองดูอ่ะพี่ว่าเครื่องเสียงเขาว่าโอเค แต่ว่าที่เราไปลองใน Zeekr อ่ะ ยามาฮ่าหูเครื่องเสียงอันนั้นนะ อันนั้นสุดกว่า
อ๋อ
อันนั้นสุดกว่าแต่อันนี้ก็ไม่ใช่ไม่ดีนะอันนี้คือเกรดค่อนข้างไปทางดีเลยแหละ
ถ้าราคานี้ได้เครื่องเสียงแบบนี้รถทรงอย่างนี้ หน้าตาหล่อๆอย่างนี้โอ้ย ผมว่าผมพอใจแล้วแค่นี้ เรียบร้อยแล้วครับสำหรับการทดลองขับขี่แล้วก็พูดความรู้สึกของผู้โดยสารแล้วก็คนขับเรารวบให้หมดแล้วเดี๋ยวตอนนี้เราจะมุ่งหน้าไปที่โชว์รูมของ omoda and jaecoo ศรีนครินทร์ครับเป็นที่ที่เราเอารถ JAECOO 6 EV คันนี้มารีวิวเนี่ยแหละเดี๋ยวเอาไปคืนเขาแล้วก็ไปสรุปกันที่นั่นดีกว่าไปครับ
แล้วตอนนี้นะครับเราก็กลับอยู่ที่โชว์รูมมาแล้วเรามาสรุปกันดีกว่าว่าโดยรวมอ่ะเราชอบอะไรไม่ชอบอะไรเอาส่วนตัวพี่ก่อนนะ คันนี้พี่มองว่าเขาหล่อได้เขาเท่ แต่ว่าจุดด้อยเขาอ่ะก็มีอยู่เรื่องหนึ่งที่พี่ยังติดอยู่ก็คือเรื่องแบตเตอรี่ พี่ว่ายังวิ่งได้น้อยไปสักนิดนึงถ้าเขาวิ่งได้สัก500 400 500เนี่ยคือจบเลย
ถ้าวิ่งได้ถึง400เนี่ยผมว่าการตัดสินใจจะง่ายขึ้นเยอะเลยนะ ส่วนของผมผมรู้สึกชอบฟังก์ชันต่างๆของในรถเขานะที่สามารถพับเบาะได้เก็บของได้เยอะแต่บางอย่างก็รู้สึกขัดใจอย่างเช่นเรื่องการเปิดเก๊ะที่พี่โอ๊ตบอกอ่ะยังต้องกดที่จออยู่บางอย่างที่เราอยากจะทำไวๆแบบไม่ต้องมองก็ทำได้เลยนะมันไม่ได้ไงมันต้องมองจอแล้วจิ้มน่ะ
ใช่ ส่วนเรื่องการขับขี่อ่ะพี่มองว่าคันนี้ สำหรับตัวพี่เองพี่โอเคนะทั้งเรื่องการ handling ทั้งเรื่องของ
อืม
ช่วงล่าง เขาให้มาค่อนข้างดีช่วงล่างเขาอ่ะออกไปทางนุ่มแต่ firm
อืม
มั่นใจพวงมาลัยก็กระชับกำลังดีส่วนเรื่องโหมดการขับขี่โอ้อันนี้ไม่ต้องเป็นห่วงเลยให้มา9โหมดไม่รู้จะเลือกใช้ยังไงเลย
อ่ะ เยอะ เยอะมาก
ถ้าคิดอะไรไม่ออกก็ all road
ให้รถเป็นคนคิดให้คุณเลยว่าเอ้ยถนนแบบนี้จะต้องปรับเป็นการขับขี่แบบไหนให้รถคิดเลย
สรุปแล้วก็โดยรวมครับก็มีเท่านี้แต่จะบอกว่าคันนี้หล่อจริงๆชอบจริงๆเลยคันนี้หน้าตาเขาอะถ้าไม่ติดนะเนี่ยจองแล้วเนี่ย
ติดอะไร
ติดว่าไม่มีตังค์
โอ้โห ผมนี่บอกเลยนะว่าผมกำลังมองหารถคันใหม่อยู่อยากจะเปลี่ยนรถแล้วอันเนี้ย เป็นรุ่นหนึ่งเลยนะที่ผมเล็งอยู่
แล้วก็วันนี้นะครับก็ขอขอบคุณโอมาดะเจคู่นครินทร์นะโชว์รูมนี้ตั้งอยู่ที่ถนนศรีนครินทร์ยังไงก็มาลอง test drive มาลองจับรถคันจริงมาลองขับคันจริงดูได้ว่าขับแล้วคิดเหมือนเราไหมรู้สึกเหมือนเราไหมแต่จะบอกว่าที่เรา test วันนี้ก็คือรถที่จำหน่ายจริงแล้ว
อ่ะ
เป็นรถที่เป็นสเปคไทยแล้ว
เวอร์ชันไทย เรื่องการดูแลรับประกันอะไรก็ไม่ต้องเป็นห่วงนะเพราะว่าที่ omoda and JAECoo นครินทร์เนี่ยเขาดูแลเรื่อง service หลังการขายด้วย ไม่ต้องห่วงว่าถ้าเกิดรถมีปัญหาแล้วจะหาที่ซ่อมไม่ได้ที่นี่แหละครับ ที่เดียวจบเลย
สำหรับวันนี้ก็จบกันแค่นี้นะครับ คลิปนี้ยังไงก็เหมือนเดิม ฝากกด Subscribe กดไลค์กดติดตามให้หน่อยนะครับ ให้เป็นกำลังใจสักนิดนึง เดี๋ยวคลิปหน้าเราจะพาไปดูรถอะไร เดี๋ยวตามไปดูกันครับผม
ไปแล้วครับ
กดติดตามด้วยนะครับ Space Bar ครับ บ๊ายบาย
โกโอ๊ตไปแล้วบ๊ายบาย